ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูวิธีการซ่อมเครื่องนะครับผมตัว LQ310 นะครับ หลักการทำงานของเขานะตัวนี้นะครับ คืออาการที่มาเนี่ยมันพิมพ์ไม่ชัดนะครับ ทีนี้ผมจะบอกว่าวิธีการทำงานของเครื่องเนี่ยมันจะมีอยู่ด้วยกัน 4 ส่วนนะครับ คือส่วนแรกหัวพิมพ์ ส่วนที่ 2 ตลับหมึกนะครับ ส่วนที่ 3 ตัว ribbon mask นะครับ ส่วนที่ 4 คือส่วนสุดท้ายคือกระดาษนะครับ เขาจะทำงานร่วมกันทั้ง 4 อย่างนี้นะครับ นะ ทีนี้อาการที่ลูกค้ามาเนี่ยคือว่าพิมพ์แล้วตัวอักษรไม่ครบนะครับ มันเกิดจากที่ตัว ribbon mask ตัวนี้มันหลุดนะครับ มันหลุดที่ตัวล็อกนะครับ พอมันหลุดแล้วนะครับ หลักการทำงานก็คือพอมันหลุดเสร็จปุ๊บ แทนที่หัวพิมพ์จะตีเข้ารูนี้ใช่ไหมครับ พอมันหลุดเสร็จปุ๊บหลุดออกจากตัวไกด์มันก็กลายเป็นว่าหัวพิมพ์เนี่ย มันไปตีโดน ribbon mask นะครับ มันก็คือผลที่เกิดจากงานเราเนี่ยตัวอักษรไม่ครบพิมพ์ไม่ชัด อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ นอกจากตลับหมึกนะ อันนี้ผมก็ แก้ไขนะครับ สำหรับเครื่องนี้ผมแก้ไขเรียบร้อยแล้วก็คือเปลี่ยนหัวพิมพ์เพราะว่าหัวพิมพ์เนี่ยมีอาการเข็มขาด นะครับ1เข็ม แล้วก็ตัว ribbon mask เนี่ยคือเรามองว่าสมบูรณ์เนี่ยแต่จริงๆแล้วมันมีการชำรุด ผมก็เลยเสนอเปลี่ยนไปดีกว่านะครับ เพราะว่า มันเดี๋ยวมันจะมี ปัญหากับการใช้งานในครั้งหน้านะครับ ก็เลยเสนอเปลี่ยนไปไหนๆก็ซ่อมแล้วเนอะนะครับ พร้อมกับดูดฝุ่นทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ test นะครับใช้งานเรียบร้อยนะครับ งานพิมพ์ก็ออกมาสวยเนียนนะครับ เข็มครบ อันนี้ผมจะเป็นการ test เข็มนะครับผม ถ้าเข็มใดเข็มหนึ่งขาดเนี่ยมันจะแจ้งเลยว่าตัวเนี้ยตัวที่เข็ม 23นะครับ ไม่มีตัวเส้นนี้ออกมา อันนี้หมายถึงว่าเข็มขาด งานพิมพ์ก็ครบชัดนะครับ ปกติ โอเคครับ ก็งั้นแล้วฝากผลงานไว้เลยนะครับผม